คุณคิดหรือไม่ว่า AirPods Pro สาม จะเป็นหูฟังที่เปลี่ยนเกมการฟังเพลงไปตลอดกาล แต่หลังจากใช้งานจริงมาเป็นเดือนแล้วเรื่องราวกลับซับซ้อนกว่าที่คิดมาก กลับมาพบกับรีวิวลึกซึ้งจากสนุกไฮเทคอีกครั้งนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้เราเคยพาไปสัมผัสเบื้องต้นกับ AirPods Pro สาม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ไฮเทค สแลช หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปดเจ็ด สแลชกันแล้วถ้าคุณกำลังลังเลว่าจะซื้อหรือเปล่า และสงสัยว่ามันดีจริง หรือไม่วันนี้เรามีคำตอบจากการใช้งานจริงนานถึงหนึ่งเดือนเต็มเลยมาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรพร้อมแล้วหรือยัง เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นลองแกะกล่องและดูดีไซน์ภายนอกของ AirPods Pro สาม กันก่อนดีกว่าในกล่องไม่มีสายชาร์จไฟให้มาเสียดาย แต่ข้อดีคือจุกหูฟังเปลี่ยนได้ครบเซตหลายขนาด ช่วยให้คุณปรับแต่งให้เข้ากับรูหูได้พอดี แบบไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดง่ายอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีไซน์และฟีเจอร์เด่นได้ที่บทความเดิม สัมผัสแรก AirPods Pro สาม หูฟังที่เปลี่ยนแปลงมากสุดตั้งแต่มีมันมา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ไฮเทค สแลช หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปดเจ็ด สแลช แต่ต้องบอกว่าน้ำหนักของมันเบามาก จริงๆ ใส่สบายหูมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเหมาะสำหรับการใช้งานยาวๆ โดยไม่รู้สึก อึดอัด มาถึงระบบไมโครโฟนการฟังเพลงและการตัดเสียงรบกวนกันบ้างจากการลองฟังจริงๆ เสียงเพลงไม่ได้แตกต่างจาก AirPods Pro สอง มากนัก เพราะรุ่นก่อนมันก็ทำได้ดีอยู่แล้วแล้ว และหูฟังตัวนี้ไม่ได้เน้นเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง แต่เน้นครบเครื่องสำหรับการใช้ทั่วไปแต่ นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปหากเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน ANC เสียงเพลงจะชัดเจนขึ้นมากรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ยินได้อย่างน่าทึ่งเหมือนเป็นการอัปเกรดเสียงที่แท้จริง ส่วน ANC ตัวนี้มีการออกแบบให้ไมโครโฟนทำงานคู่กับอัลกอริเทสช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยจนเรียกได้ว่าการเปิดกับปิดโหมดนี้ต่างกันราวกับฟ้าดินเลยทีเดียว และโหมดที่ปล่อยให้เสียงภายนอกเข้ามา Transparency Mode ก็ดูธรรมชาติมากขึ้นไม่รู้สึกแปลกๆ อย่างที่หูฟังบางรุ่นทำสำหรับไมโครโฟนนอกจากตัดเสียงได้ดีแล้วการสนทนาหรือโทรศัพท์ถ้าคุณใช้กับ iPhone ระบบต่างๆ จะจัดการเสียงได้เหนือชั้น แต่แม้จะใช้กับมือถืออื่นๆ ไมโครโฟนขนาดใหญ่และการกรองเสียงของตัวหูฟังเองก็ทำให้เสียงพูดของคุณคมชัดไม่แพ้กัน ดังนั้นถ้าคุณหาหูฟังมาใช้งานสำหรับโทรหรือประชุมออนไลน์ AirPods Pro สาม ก็เป็นตัวเลือกที่แนะนำมากเลยล่ะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าคุณกำลังประชุมซูมในห้องเสียงดัง แต่เสียงของคุณยังดังและชัดเจนราวกับอยู่ในห้องเงียบเลยทีเดียวมันช่วยให้การทำงาน หรือเรียนออนไลน์เป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะ มาถึงฟีเจอร์เด่นที่เราได้ลองใช้จริงๆ ในรอบนี้ มีทั้งหมด สี่ ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ ระบบวัดชีพจรขณะออกกำลังกายนี่เป็นครั้งแรกที่มีระบบนี้ในหูฟัง Apple เลยนะครับทำให้คุณออกกำลังกายได้ โดยไม่ต้องพก Apple Watch มาด้วยความแม่นยำอาจจะยังน้อยกว่า Apple Watch บ้าง แต่ก็ดีกว่าการไม่ใส่มาตรวจสอบอะไรเลยนะ และอย่าลืมว่ามันไม่ได้วัดการนอนนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่เริ่มออกกำลังกายการมีฟีเจอร์นี้ช่วยให้ติดตาม สุขภาพได้สะดวกขึ้นเช่นระหว่างวิ่ง หรือปั่นจักรยานคุณก็รู้ว่าหัวใจเต้นเร็วแค่ไหน โดยไม่ต้องหยุดหย่อน ฟีเจอร์ Spatial Audio รุ่นนี้ฟังได้ลื่นไหลและสมจริงมากขึ้นรองรับทั้งการฟังเพลงและดูหนังได้อย่างลงตัวทำให้คุณรู้สึกเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ตหรือโรงภาพยนตร์เลยทีเดียว ฟีเจอร์ตรวจจับการสวมใส่ถ้าคุณใส่ไม่พอดีมันจะให้คำแนะนำละเอียดเช่นแสดงท่าทางการใส่ที่ถูกต้องหรือแนะนำขนาดจุกที่เหมาะสมเหมาะมากสำหรับผู้ที่ยังไม่ชินกับหูฟังจริงไร้สายเพราะช่วยลดปัญหาหูฟังหลุดระหว่างใช้งาน ฟีเจอร์เครื่องช่วยฟังสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการได้ยินมันทำงานผสมกับโหมดปล่อยเสียงเข้ามาทำให้ได้ยินเสียงรอบข้างได้ชัดเจนขึ้นเช่น เมื่ออยู่ในที่สาธารณะคุณยังได้ยินประกาศสำคัญหรือเสียงเพื่อนๆได้ง่ายๆ ฟีเจอร์เตือนเมื่ออยู่ในพื้นที่เสียงดังซึ่งฟีเจอร์นี้ผมชอบมากเพราะปกติ Apple Watch จะเตือนแต่พอใส่ AirPods มันจะสั่นแจ้งเตือนที่ iPhone ของคุณทันที แม้จะไม่ได้บอกเสียงที่หูฟังก็ตามนี่ช่วยป้องกันความเสียหายของหูได้ดีเลยล่ะ แต่ต้องบอกตรงนี้ว่าฟีเจอร์แปลภาษายังใช้ไม่ได้ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกว่ามันยังไม่ครบเครื่องสำหรับผู้ใช้ในไทย ส่วนแบตเตอรี่นั้นอึดจริงๆเลยครับใส่หูฟังคู่กับชาร์จในเคสได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่ววันและจุดเด่นคือระบบชาร์จเร็วด้วย MagSafe ที่สะดวกมากไม่ต้องรอชานาน สรุปหลังจากการทดลองใช้ AirPods Pro สาม มาอย่างต่อเนื่องต้องบอกเลยว่ามันเป็นหูฟังที่มีประสิทธิภาพสูงสมกับการรอคอยการอัปเดตถึง สาม ปีเต็มแม้ว่าเสียงเพลงอาจจะไม่สมหวังเต็มร้อยไปบ้าง แต่ถ้าดูภาพรวมกับฟีเจอร์ที่ให้เยอะแยะและราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ยังถือว่าราคาเหมาะสมและคุ้มค่าครับใครที่มองหาหูฟังตัวท็อปที่ครอบคลุมทุกการใช้งานนี่คือตัวเลือกที่น่าลงทุนจริงๆ แต่ครับนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างกันบางคนอาจบอกว่า Apple ราคาแพงไปไหน แต่ผมคิดว่ามันสมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ใช้ระบบ Apple เต็มรูปแบบ แต่ถ้าคุณใช้ Android เป็นหลักมันอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าที่คิดคุณคิดเห็นอย่างไร มันคุ้มค่าหรือเปล่าจริงๆสำหรับราคานี้ มีใครเห็นต่างกับความเห็นของผมหรือเปล่า มาแชร์ความคิดเห็นในส่วนความเห็นกันได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณมองฟีเจอร์ไหนเป็นจุดเด่นที่สุด หรือแม้แต่ข้อเสียที่ผมอาจพลาดไป